อ่ะนะครับคลิปนี้ก็ จะมาพูดถึงนะครับเล่นกีตาร์ยังไงให้มันเพราะให้มันไพเราะนะครับนะก็อันนี้ก็อยู่ในคีย์ C นะครับ C major นะอันนี้ผมตั้งเป็น E flat นะของคุณก็จะเล่นเป็นแบบ B นะ นะครับนะคือจริงๆแล้วเนี่ย มันก็คือการเล่นกีตาร์ให้มันไพเราะก็คือเรานำเทคนิคพื้นฐานมาใช้นั่นเองนะครับอ่าคือยังไงอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลยครับก็คืออ่าสมมุติเราเล่นในคีย์อ่า C major ง่ายๆเลยนะครับอ่ะก็จะเป็นโน้ตพวก pentatonic นะครับอาจจะถ้าเราเล่นธรรมดาเล่นแบบคนที่แบบว่าเพิ่งฝึกหัดหรืออ่าเพิ่งเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็จะเล่นแบบนี้ คุณลองฟังดูนะลองวิเคราะห์ดูเป็นไงมันแข็งมันทื่อแล้วมันก็ไม่ลงไม่มีความไพเราะไม่มีความเป็นวลีแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาเทคนิคพื้นฐานของผมไปใช้อ่ะคุณลองฟังดูแบบใหม่นะอันนี้เบสิกแบบง่ายๆเลยนะ เห็นไหม คืออะไรวันนี้คือเราเอาเทคนิคพื้นฐานเหล่านี้ไปใส่นะครับมันก็เกิดความไพเราะจริงๆแล้วไม่ต้องใส่อะไรเยอะแบบผมก็ได้นี่คือผมทำให้ดูเฉยๆ นี่ไหม เห็นไหมเนี่ยมันแตกต่างกันไหมกับ เนี่ยเห็นไหมคือถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ว่าความเป็นมืออาชีพความมันคือมันอร่อยมันน่าฟังเล่นยังไงให้มันอร่อยน่าฟังนะครับเนี่ยมันต้องมีเทคนิคพื้นฐานเนี่ยเทคนิคพื้นฐานก็วิเคราะห์ได้เลยง่ายๆคืออะไรหนึ่งเลยการสไลด์สาย สองการ vibrato เห็นไหม อ่าสามการดันสาย นะดันแล้วสั่นสายได้ด้วยนะฮะ เห็นไหมครับหรือว่าจะเป็นการหยุดตัวโน้ต เห็นไหมนี่ก็เกิดสำเนียงได้ง่ายๆเลย แล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายอยู่แล้วพวกนี้ การสไลด์สายสไลด์ไป สไลด์กลับ เห็นไหมมันก็เกิดสำเนียงและมันดีกว่าการดีด เห็นไหมมันเหมือนดีดคนดีดไม่เป็นคนไม่มีสำเนียงนะแต่คนเล่นมีสำเนียง เห็นไหมมันน่าฟัง กลับ เห็นไหมมันมันมันคนละเรื่องเลยมันคนละหน้ามือหลังมือเพราะนั้นเนี่ยเล่นให้มันเพราะนะครับก็คือยังไงก็คือ การปราณีตหรือการเขาเรียกว่า เห็นไหมเนี่ยมันมีการดีดแล้วยกแล้วหยุดอะไรต่างๆเนี่ยเหล่านี้นะครับเนี่ยนี่คือเทคนิค ง่ายๆเลยเทคนิคง่ายๆพื้นฐานเลยนะครับในการเล่นให้มันไพเราะเขาเรียกว่าสำเนียงกีตาร์นั่นเองนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นไม่เป็นก็เอาแน่นอนครับแน่แน่นอนว่าคุณอาจจะฝึกการปั่นมาโอเคเลยคุณปั่นโอเค สมมตินะคุณปั่นได้ขนาดนี้นะครับแต่ว่าบางทีถ้าคุณเล่นเหรอแล้วมันไม่มีไม่ค่อยมีสำเนียงมันมันก็จะฟังแบบแข็งๆ ไม่มีสำเนียงไม่พอลกด้วยอะไรเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ฟังดูแบบแย่ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นให้มันสะอาด เห็นปะอันไหนมันน่าฟังกับกันถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการเล่นกีตาร์มันง่ายมากๆนะครับเพียงคุณจะต้องมีความปราณีตแล้วก็มีความใส่ใจในเทคนิคพื้นฐานนั่นเองค่อยๆเล่นครับไม่ต้องไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นเร็วหรือแบบ ให้มันรอให้มันชำนาญก่อนมันจะชำนาญมันจะชินของมันไปเองนะครับไม่จำเป็นจะต้องโอ้มาถึงโอ้ อะไรอย่างเงี้ยนะไม่ไม่ต้องไปรีบร้อนนะครับมันด้วยระยะเวลาของมันมันจะไปของมันเองนะครับนะ นะครับหรือแม้กระทั่งการเลือกใช้อ่าเขาเรียกว่าโหมดของกีตาร์หรือว่าการใช้สเกลต่างๆ อย่างเช่นสมมติ C เราก็สามารถที่จะใช้ C เอ่อ minor เข้ามาผสมลงกันได้ เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะใช้มันมาผสมกันในการโซโล่ก็ได้ เห็นไหม แต่ว่าเราต้องรู้จักวิธีการนำมาใช้วิธีเชื่อมตัวโน้ตต่างๆเหล่านี้นะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะและขอขอให้ ท่านที่ดูคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์แล้วก็น่าจะได้เขาเรียกว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอาไปประยุกต์ใช้นะผมบอกเลยเลยว่ามันมันทำให้คุณเล่นกีตาร์ได้ไพเราะแล้วก็น่าฟังมากๆนะครับมันก็ดีกว่าเราไปเล่นแบบว่าหนึ่งเลยเนี่ยคุณดีด dynamic ต้องได้ก่อน เห็นไหม dynamic การสั่นสายการ vibrato อะไรอย่างเงี้ยนะคือ dynamic มันมาเต็ม นะครับแต่บางทีเนี่ยเราดีดกัน ดีดแล้วไม่ mute สายนะครับดีดแล้วไม่ mute สายคือมันก็จะมีเสียงรบกวนอื่นๆมาถูกไหมอ่าทำให้เรามันดีดกีตาร์ไม่มี dynamic มันสกปรกมันอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เกิดความไพเราะที่ควรนะครับประมาณนี้เนาะเวลาผมอยู่ในห้องอัดเนี่ยนะครับแน่นอนครับผมนะห้องอัดจะเนียบมาก จะต้องเป็นโน้ตที่เราต้องการจริงๆแต่ถ้าโน้ตแบบสกปรก อ่าสมมติอย่างเงี้ยใช่ไหม อันนี้ต้องเอาใหม่ take ใหม่เลยถูกไหมเพราะนั่นเนี่ยอยู่ในห้องอัดต้องเนียบ เห็นไหมหยุดคือหยุดต้องเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครที่อยู่ในห้องอัดก็จะรู้ดีอยู่แล้วยิ่งเป็นเพลงลูกทุ่งเนี่ยโหยิ่งแบบ อ้ายอัดกันแบบว่ามือแทบหงิกนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับงานไม่ไม่ใช่เฉพาะเพลงลูกทุ่งคือเพลงอื่นก็แล้วแต่เนี่ยแน่นอนครับในห้องอัดคือเป็นการที่ทำงานที่ ต้องละเอียดแล้วก็ต้องแบบต้องชัดเจนอ่ะเออพูดง่ายๆเลยนะครับเราจะเล่นแบบแบบที่เราซ้อมทั่วไป อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ถูกไหมถ้าจะเล่นอะไรก็ต้องให้มันชัดๆก็ต้อง อ่ะต้องแบบนี้เลยถูกไหมอ่าวันนั้นเนี่ยนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะใครที่สนใจนะครับอยากจะเรียนนะครับคอร์สสอนกีตาร์ของ JUMBOH GUITAR FIRE ก็แน่นอนครับผมนะสอนให้คุณเอาไปใช้เป็นนะครับแล้วก็ใช้ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญคือสร้างสำเนียงอย่างที่ผมบอกไปอย่างเงี้ยง่ายๆเลยนะครับในคอร์สมีอะไรเยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาททักแชท add ไลน์มาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด บอกได้เลยครับรหัสเดียวตลอดชีพเรียนได้ตลอดกาลนะครับเพราะว่าเรียนใน Facebook กลุ่มปิดด้วยนะครับผมนะผมก็จะมีกลุ่มสอนอยู่แล้วก็ที่สำคัญคือไม่จบแค่นั้นคือถ้าเรามีการอัปเดตวิดีโอนะครับอะไรหรือมีเรื่องอะไรที่คุณอยากรู้คุณก็สอบถามมาได้เลยกันนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเล่นให้เพราะหรือจะปั่นก็ได้โอเคครับผมนะทักแชท add ไลน์มาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปดแล้วเจอกันในคอร์สเรียนจัดไปครับผมนะขอบคุณแอดมินทุกกลุ่มด้วยแล้วกันนะครับจัดไป